สวัสดีนะคะท่านอาจารย์แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาช่วยกันทบทวนบทเรียนในเรื่องของสนามของแรงนะคะว่าที่เราเรียนมาทั้งหมดนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีตรงไหนที่เรายังไม่ทันเพื่อนบ้างนะคะ ในส่วนของเรื่องของสนามของแรงเราก็พูดกันไว้3ชนิดด้วยกันคือสนามของแรงแม่เหล็ก เห็นไหมคะเรียกว่าสนามแม่เหล็กสนามของแรงไฟฟ้าเรียกว่าสนามไฟฟ้าและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ สนามของแรงโน้มถ่วงเรียกว่าสนามโน้มถ่วงนะคะซึ่งเราเพิ่งเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองทีนี้ในส่วนของสนามของแรงเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมักจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ อธิบายด้วยกิจกรรมนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสนามแม่เหล็ก นะคะบางคนยังจำสับสนกันระหว่าง ขั้วของสนามแม่เหล็กกับขั้วของสนามไฟฟ้า ไปเขียนขั้วของสนามแม่เหล็กเป็นขั้วบวกขั้วลบ แต่เขียนขั้วสนามไฟฟ้าเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ <laughs> อย่าสับกันนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทบทวนตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การทดลองเพื่อสรุป อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเดิมๆที่เราจะนำมาอธิบายกันในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างแรงในที่นี้ก็คือแรงชนิดต่างๆกับการเคลื่อนที่ของอนุภาคภายใต้สนามของแรงทั้ง3ชนิดคือสนามโน้มถ่วงสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้านะคะ เราจะเริ่มต้นที่เรื่องของสนามแม่เหล็กนะคะ สนามแม่เหล็กก็คือบริเวณที่มีแรงแม่เหล็กกระทำคงไม่ต้องจดแล้วนะคะเป็นของเดิมนะคะ ซึ่ง นักเรียนได้เรียนในเรื่องของสนามแม่เหล็กจากกิจกรรม 2.1 2.2 2.4 ใช่ไหมคะ 2.1 เป็นการศึกษาถึงเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็ก แล้วก็ในส่วนของ 2.2 เป็นการแสดงให้เห็นถึง บริเวณที่มี สนามแม่เหล็กสม่ำเสมอว่าเป็นยังไง 2.4 เป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกนะคะเราจะเริ่มทบทวนตั้งแต่แรกก่อน ก่อนอื่นเรามาดู บริเวณที่มีแรงแม่เหล็กเป็นยังไงนะคะเวลาที่เราจะทดสอบว่าตรงไหนมีสนามแม่เหล็กหรือไม่เราสามารถทดสอบได้จากผลของแรงที่กระทำแม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็น สิ่งหนึ่งที่ มีแรงกระทำสองอย่างด้วยกันคือแรงผลักแล้วก็แรงดูดนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นสิ่งที่มีสารแม่เหล็กอยู่คลิปหนีบกระดาษของเรามีสารแม่เหล็กอยู่ครูเอาแม่เหล็กใส่กล่องเข้าใกล้ๆ ค่ะ ไหมคะ วิ่งเข้ามาหาเองเลยใช่ไหม ครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเอาออกข้างนอกก็ได้ นะคะ อันนี้เป็นแท่งแม่เหล็กที่อยู่ในมอเตอร์ในห้องเรียนของเรา นะคะไม่อยากให้กระทบแรงเพราะว่าตัวนี้แตกง่าย แค่เข้าใกล้ ก็จะดึงอันนี้เป็นแรงแม่เหล็กที่ออก แสดงอำนาจคือดึงดูด นะคะซึ่งจริงๆแล้วแม่เหล็กเนี่ยมีทั้งดูดแล้วก็ผลักนะคะออกแรงทั้งดูดและผลักต่อกันเพราะในส่วนของ การผลักเดี๋ยวจะแสดงให้ดูจากอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ อันนี้เป็นแท่งแม่เหล็กที่เอามาทำให้เป็นรูปร่างแบบนี้ นะคะ เคยเล่นไหมคะ นะเป็นกลมๆเป็นห่วงๆเนี่ยนะคะมันก็จะมีด้านที่เป็นขั้วเดียวกันคือเหนือเหมือนกันแล้วก็ใต้เหมือนกันกับด้านที่เป็นขั้วเหนือกับขั้วใต้ขั้วหนึ่งลงไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราจะทดสอบว่าเป็นขั้วเหมือนกันหรือขั้วต่างกันดูนะคะถ้าเป็นขั้วเดียวกันมันจะติดกัน โทษทีขั้วต่างกันจะติดกัน ทีนี้คุณจะกลับด้านอันเดิมนะคะกลับด้านใส่ใหม่ ดูซิว่าเป็นไง เพราะอะไรคะเพราะเราหันขั้วเดียวกันเข้าหากันนะคะ กดลงซิ ไม่ลงอีก ทำไมไม่ดูดเพราะว่ามันเป็นอำนาจผลักกันนะคะทำอย่างนี้สักหลายๆช่วงก็ได้นะคะเช่น อันนี้เหมือนกันไอ้โทษทีต่างกันใช่ไหมคะ ออกแรงมากขึ้นสิ ไม่อีก ก็ไม่อีกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อกันมีสองด้านคืออะไรคะ ทั้งผลักและก็ทั้งดูดตรงนี้จะผลักกันสองอันนี้เป็นไงคะดูดกันอันนี้ก็ผลักกันนักเรียนจะเห็นว่าผลักเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่อันที่อยู่ใกล้กันเท่านั้นครูกดอันนี้ลง ข้างล่างเป็นไงด้วย ลงด้วย อันนี้ลง อันบนก็ลงมาด้วย โอ้โหหลุดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแรงแม่เหล็กเราจะทดสอบได้ไงว่าบริเวณไหนมีสนามแม่เหล็กก็ทำได้แบบนี้คือทดสอบแรงผลักแล้วก็แรงดูดของเขาก็ได้โอเคผ่านนะคะอันนี้เรามาดูในเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็กบ้างจากกิจกรรม 2.1 เดี๋ยวให้ตัวแทนนักเรียนมาทบทวนกิจกรรมนี้ เชิญค่ะ กิจกรรม 2.1 เนี่ยนักเรียนได้เห็นถึงเส้นแรงแม่เหล็กซึ่งในส่วนของเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยก็จะมี สองกรณีคือเมื่อเราหันขั้วเดียวกันเข้าหากันกับหันขั้วต่างกันเข้าหากันยกตัวอย่างกิจกรรมนี้คือเมื่อเราหันขั้วต่างกันเข้าหากันเดี๋ยวนัดเอาออกก่อนให้เพื่อนดูแม่เหล็กก่อนเนี่ยนะคะวางแม่เหล็กอย่างนี้แล้วดูว่าการเรียงตัวของผงตะไบเหล็กจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าใครจำได้ก็น่าจะตอบได้ เราเคยทดสอบหรือยังว่า แท่งแม่เหล็กสีน้ำเงินกับแดงของเราเนี่ยอันไหนขั้วเหนืออันไหนขั้วใต้ ใครจำได้บ้าง สี ในนี้จะมีเขียนไว้เห็นไหม สีแดงเขียนด้วย N แสดงว่าเป็นขั้วอะไรคะ ขั้วเหนือนะคะสีน้ำเงินเขียนด้วย S แสดงว่าเป็นขั้ว ใต้หรือเรามีวิธีการทดสอบเบื้องต้นอย่างง่ายๆก็คือว่านักเรียนเอาแท่งแม่เหล็กเดี๋ยวขอแวะมาตรงนี้แป๊บนึง นะคะ เอาแท่งแม่เหล็กมาแขวนผูกเชือกไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็แขวน เชือกให้มันขนานอุ๊ยโทษ ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่า แม่เหล็กจะเปราะมาก ต้องเอาห่างวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กหรือโลหะนะคะ ไม่ว่าเราจะวางไว้ตำแหน่งไหนก็ตาม นักเรียนใช่จับให้หน่อย พอดีว่าที่ครูมีกระดุมโลหะจับเชือกข้างบน ไม่ว่าเราจะไว้ตรงไหนก็ตามนะคะ ขั้วเหนือจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมออันนี้สีแดงเป็นชี้ไปทางทิศเหนือแสดงว่าสีแดงเราเป็นขั้วเหนือขั้วใต้จะชี้ไปทางทิศใต้อันนี้เป็นการทดสอบนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่บอกให้เรารู้ว่า ถ้าขั้วเหนือมันชี้ไปทางทิศเหนือแสดงว่าขั้วโลกเหนือของเรามีอำนาจแม่เหล็กเป็น ขั้วอะไรคะ เหนือกับเหนือจะดูดกันไหม ไม่ดูดถ้าขั้วเหนือชี้ไปทางทิศเหนือแสดงว่าทิศเหนือเราเป็นขั้ว ใต้ก็คือขั้วโลกเหนือของเราเนี่ยมีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วใต้ตรงข้ามกัน ขั้วโลกใต้มีอำนาจแม่เหล็กเป็นขั้วโลกเหนือเพราะมันดูดแท่งแม่เหล็กขั้วใต้เข้าหากันนะคะอันนี้ก็เป็นการทดสอบรู้แล้วนะสีแดงเป็นขั้วเหนือนะคะ การเรียงตัวของผงตะไบเหล็กจะเป็นยังไงเมื่อเราเอาโรยรอบๆแท่งแม่เหล็กอย่าให้เพื่อนแสดงให้ดู บางๆบางๆ หยิบก็ได้นะถ้าไม่ถนัด อย่าหนามากอย่าหนามาก เอาตรงนี้หน่อยรอบๆเนาะ พอมองเห็นไหมคะ ใครที่เขียนการทดลองแล้วยังไม่ครบก็คือ ยังเขียนเส้นแรงแม่เหล็กไม่ถูก โอเคเราจะเริ่มเห็นเส้นแรงแม่เหล็กจากกิจกรรมนี้นะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราหันขั้วต่างกันก็หากันตรงนี้ก็ขั้วต่างกันฝั่งนี้ก็ขั้วต่างกันนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีเส้นแรงแม่เหล็กโค้งเข้าตั้ง4จุดเลยแท่งนี้ก็โค้งเข้าหากันแท่งนี้ก็โค้งเข้าหากันระหว่างแท่งก็โค้งเข้าหากันอีกตรงนี้นะคะฝั่งนี้ก็มีจริงๆแล้วถ้าเราโรยผงตะไบเหล็กด้านนี้ก็จะเห็นอีกนะคะเราเห็นว่ามันจะมีการเคลื่อนที่ของเส้นแรงแม่เหล็กจากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่งนะคะลักษณะแบบนี้ ถ้าเราวางตัวของแท่งแม่เหล็กใหม่ อย่าให้ดูใหม่อันนี้เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะคะถ้าวางแบบนี้บ้างการเรียงตัว ก็จะต่างออกไปคือจำนวนวงมันต่างออกไป แต่เราก็จะเห็นเส้นโค้งเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราหันขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้นี่เหนือนะคะนี่ใต้นะคะเราดูว่า ผงตะไบเหล็กจะมีการเรียงตัวยังไง เดี๋ยวเรามาลองใส่ทิศกัน เบาๆเบาๆโอเค เห็นไหมคะพอ จะเห็นว่ามีการเรียงตัวเป็นเส้นโค้งเหมือนเดิมคือนี่ในหนึ่งแท่งแม่เหล็กอันนี้ก็หนึ่งแท่งแม่เหล็กใช่ไหมคะแล้วก็ระหว่างแท่งแม่เหล็กก็มีเส้นโค้งไหม จะมี3โค้งด้วยกันนะคะอันนี้ใครที่ทำความเข้าใจในเรื่องของ ทิศของเส้นแรงแม่เหล็กตอบครูได้ไหมว่าถ้าเราจะใส่ลูกศรของเส้นโค้งเส้นแรงแม่เหล็กนี้เราจะใส่ได้ว่าอย่างไรเราเริ่มต้นที่ ภาพที่2แล้วกันนะคะ ภาพที่2เราหันขั้ว เหนือกับใต้เข้าหากัน เหนือกับใต้เข้าหากัน ตัวแทนขอบคุณมากนะคะอย่ามาดูบนกระดานพร้อมๆกัน พอนักเรียนได้ผลการทดลองคือได้แต่รูปภาพมันไม่มีหัวลูกศรชี้ให้เราดูใช่ไหมคะ แต่เราสามารถทราบได้โดยการเอา เข็มทิศวางเรียงตามแนวเส้นของผงตะไบเหล็กเราจะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันจะชี้จาก ขั้วไหนไปยังขั้วไหนคะ เข็มชี้จากขั้วไหนไปยังขั้วไหน แม่เหล็ก ชี้จากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้เหนือไป ใต้ก็คือเราเอา เข็มทิศมาวางเรียงเราจะพบว่า ลูกศรของเข็มทิศเนี่ยจะชี้ไปตามเส้นโค้งตรงนี้ นะคะทำให้รู้ว่า เส้นแรงแม่เหล็กนั้นจะมี ทิศทางจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะเป็นจากเหนือไป ใต้ฝั่งนี้ก็เหนือมาใต้ใครยังใส่ไม่ถูกใส่ให้ดีนะกิจกรรม 2.1 แล้วระหว่างขั้วล่ะคะ นี่ก็เหนือไปใต้เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดวงที่3เกิดขึ้นคือตรงนี้ จากเหนือไปใต้จากเหนือไปใต้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นวงของเส้นผงตะไบเหล็กเป็น3วงในกรณีนี้ ได้ไหมคะ ใส่ทิศนะทีนี้เมื่อกี้กรณีที่เราวางตัวแบบนี้บ้าง อันนี้เหนือนี่ใต้ เหมือนเดิมคือในหนึ่งแท่งของมันเองมันจะมีการ เคลื่อนที่จากเหนือมา ใต้ นะคะอันนี้ก็เหนือไปใต้เหนือไปใต้แล้วจากนี้ล่ะคะ ก็เหมือนเดิมคือเหนือไปใต้เหนือไปใต้แล้วก็เหนือไปใต้เหนือไปใต้เราก็จะเห็นวงเป็น4วงด้วยกันเมื่อสักครู่นี้ภาพแรกที่เพื่อนทำนะคะและเมื่อทราบทิศของเส้นแรงแม่เหล็กแล้วนักเรียนก็จะสามารถ ใส่ได้ว่าเส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศไปยังไงถ้าครูเปลี่ยนรูปใส่ได้ไหม เช่นหันขั้วเดียวกันเข้าหากันบ้าง หันขั้วเดียวกันเข้าหากัน เป็นใต้เหมือนกันแล้วก็เหนือเหมือนกันมันก็จะเป็นไงคะ มันจะเป็นสี่วงเหมือนเดิมไหม ไม่เป็นสี่วงแล้วนะคะข้างในก็เป็นเหนือไปใต้เหนือไปใต้อันนี้ก็เหนือไปใต้ อันนี้เป็นไงคะ ขั้วเดียวกันผลักกันเมื่อกี้ที่เราเล่นไอ้สปริงเนี่ยนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าผลัก ผลักเข้าอันนี้เป็นไงคะ ผลักออก ผลักออกไม่เจอกันก็จะเกิดจุดที่เราเรียกว่าจุดสะเทินเกิดขึ้นนะคะที่หักล้างกันได้ ศูนย์พอดีก็จะเป็นจุดสะเทินตรงนี้ก็เกิดจุดสะเทินตรงกลาง ผ่านไหมคะในเรื่องของเส้นแรงแม่เหล็กแล้วก็ทิศของ สนามแม่เหล็กนะคะทิศของเส้นแรงแม่เหล็กจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ไม่ใช่บวกไปลบหรือลบไปบวกนะคะแก้ไขด้วยใครที่ลอกสำเนาผิดมา <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมาก